น้าคะ หนูขอเป็นเงินสดได้ไหมคะ
อะไรเนี่ยหนู สมัยนี้ใครเขาพกเงินสดกัน
คือ
จะขายไหม
หนูจ๊ะ หนูมีตัวสแกน QR code ตัวนี้อยู่แล้วอ่ะเขาจะสแกนจ่ายหรือว่าจ่ายเงินสด หนูก็ได้เงินเหมือนกันนะ
ถ้าสแกนจ่าย QR code ตรงนี้ เงินก็จะไปอยู่ที่แม่เลี้ยงของหนู ถ้าหนูไม่มีเงิน หนูก็ไม่มีเงินไปซื้อยาให้ยายหนูค่ะ
จะขายไหมเนี่ย ไม่ขายจะไปแล้วนะ
คุณคะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ คุณโอนเงินให้ฉันแล้วเดี๋ยวฉันเอาเงินสดให้น้องเองค่ะ
ก็ได้
นี่ค่ะ หนูจ๊ะ นี่ค่าผักนะ
มันเยอะเกินไปอะค่ะ หนูไม่มีตังค์ทอน
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ เอาไปเถอะ
ขอบคุณนะคะ
หนูจ๊ะ นะ ขอถามหน่อยได้ไหมว่า ทำไมเงินถึงไปอยู่ที่แม่เลี้ยงได้ล่ะ
QR code นี้เป็นของแม่เลี้ยง ถึงหนูขายผักหมด หนูก็ไม่ได้เงินสักบาทเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยววันนี้น้าจะช่วยหนูขายผักให้หมดเอง และเดี๋ยวจะให้ลูกค้าโอนเงินให้น้าแล้วน้าจะเอาเงินสดให้หนู ดีไหม
ดีค่ะ
ผักสดๆจ้า
ผักสดๆจากสวนเลยค่ะ
ผักสดๆไหมคะ มาเลยจ้า ผักสดๆจากสวนนะคะปลอดสารพิษด้วยนะคะ
จากสวนเลยค่ะ
ผักสดๆค่ะลูกค้าเลือกผักสดๆจ้า
ได้เลยนะ
ผักสดๆค่ะ มาเลยจ้า ผักสดๆจากสวนนะคะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะที่จากสวนเลยค่ะ
ค่ะ
มาเท่าไหร่เนี่ย
มาละ10 บาทค่ะ เลือกดูก่อนได้นะคะ
แพงไม่เอาละ
ผักปลอดสารพิษนะคะ ผักสดๆจากสวนเลยจ้า
ผักสดๆจากสวนค่ะ
สดๆจ้า
เอ้า มิว
มิวทำไมมานั่งขายผักที่นี่ล่ะ
เหมยเชน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน แกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันอ้วนขนาดนี้ สงสัยกินหมูเยอะแน่ๆเลย มาซื้อผักกินผักเยอะๆจะได้สุขภาพดีมา
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
โอเค
จ้ะจ้ะ งั้นผักนี้ขายยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะขอเหมาหมดเลยนะ
จริงเหรอคะ
จ้ะ
เก่งมากเลย วันนี้ขายหมดแล้ว ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
นี่ วันนี้ขายได้ตั้ง 3,000 บาทแน่ เย้ เดี๋ยวพี่เอาเงินสดให้นะ นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะนะคนสวย
ค่ะ อันนะไปก่อนนะ ไว้เดี๋ยววันหลังนะจะมาช่วยขายอีกนะ